สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านที่แวะเข้ามาชมช่อง MustKnowStory นะคะ หวังว่าทุกๆท่านก็จะสบายดีกันอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ขอเปิดหัวคลิปด้วยการนำเอาวิดีโอน้องห่านมาให้ชมนะคะ เป็นครอบครัวน้องห่านพ่อแม่ห่านที่น่ารักมากเลยนะคะ ในสวนสาธารณะค่ะ ก็มีเด็กๆมาให้อาหารห่านนะคะ ดูว่ามีลูกดกเหมือนกันนะคะ ห่านฝูงนี้ ห่านแคนาดามีอายุที่ยืนยาวมากเลยล่ะค่ะ ยาวถึง สิบสอง ปีเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นแอดก็จะนำเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มีสภาพร่างกายโดยเฉพาะศีรษะของเขานะคะ เล็กผิดปกติทำให้หน้าตารูปร่างของเขาเหมือนอย่างกับลิงนะคะ เลยทำให้โดนล้อเลียนและโดนรังแกอยู่บ่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศน้องห่านไปเพลินๆก่อนนะคะ หวังว่าก็จะสร้างความสุขให้แก่คุณผู้ชมได้ค่ะ เช่นเคยนะคะ วิดีโอคลิปนี้ก็จะนำเที่ยวโดยน้องกิสโมค่ะ เพราะว่าน้องกิสโมนะคะ ต้องออกเดินทุกวันค่ะ แล้วอากาศดี คุณพ่อของน้องก็เลยได้พาน้องมายังสวนสาธารณะแห่งนี้นะคะ ที่นี่ก็จะมีน้ำหรืออ่างน้ำให้ได้เห็นกัน และมีริมธารตลอดเส้นทางเลยนะคะ ยังไงติดตามชมกันค่ะ ค่ะ แอดก็จะเข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คือว่ามีชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี แต่รูปร่างหน้าตาของเขาเหมือนลิงมากเลยค่ะ โดยเฉพาะส่วนศีรษะของเขามีขนาดที่เล็กนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่คางแหลม ศีรษะเล็ก แล้วก็หัวทุยนะคะ ตามรูปภาพเลย ประกอบกับหน้าตาของเขานะคะ ผิวพรรณของเขา เลยทำให้เขาโดนเพื่อนบ้านล้อเลียนนะคะ โดยเฉพาะพวกเด็กๆ ซึ่งก็ไม่รู้ประสีภาษาว่าการล้อเลียนจริงๆแล้วไม่ใช่สิ่งที่ดีนะคะ ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วน้องเขาก็คือเกิดมาในสภาพแบบนี้ ซึ่งภาษาทางการแพทย์เรียกภาวะเช่นนี้ว่า คนที่เกิดมาที่มีลักษณะที่มีศีรษะเล็กเกินกว่าปกตินะคะ แล้วก็สมองเล็กกว่าปกติ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Microcephaly นะคะ ไมโครก็แปลว่าเล็ก Cephaly ก็หมายถึงกะโหลกศีรษะนะคะ สาเหตุก็มาจากหลายๆอย่างนะคะ หลายๆปัจจัย อย่างบางคนก็คือ คุณแม่ได้ดื่มสุราได้เสพยาเสพติดเข้าไปเยอะนะคะ ก็เลยทำให้ลูกออกมาเป็นแบบนี้ หรือในบางรายเขาก็บอกว่าเป็นโดยทางกรรมพันธุ์นะคะ แล้วก็ล่าสุดเลยเขาบอกว่า โดยเฉพาะในอเมริกาใต้นะคะ เมื่อผู้หญิงที่ตั้งครรภ์โดนยุงที่มีชื่อว่าซิก้านะคะ กัดและแพร่เชื้อนี้เข้าไปก็จะทำให้สมองของเด็กที่อยู่ในครรภ์มีลักษณะที่สร้างไม่สมบูรณ์แบบนะคะ จึงทำให้เด็กเหล่านี้เกิดมามีลักษณะที่มีกะโหลกศีรษะที่เล็กมีสมองที่เล็กกว่าปกตินะคะ ซึ่งมันก็จะมีความรุนแรงแตกต่างกันไปนะคะ ถ้ารุนแรงมาก เด็กบางคนก็อาจจะเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดนะคะ หรือว่ามีอายุไม่ยืนยาวค่ะ แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ในเคสนี้ น้องเขาก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ดูว่าสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงปกตินะคะ ประวัติของน้องเขานะคะ ก็คือคุณแม่เล่าให้ฟังว่า คุณแม่ตั้งครรภ์มาห้าครั้ง ก็ปรากฏว่าก็มีแท้งบ้าง ลูกโตมาแล้วก็เสียไปบ้างนะคะ จนกระทั่งคุณแม่ก็ได้ขอพรจากพระเจ้านะคะ ว่าขอให้คุณแม่ได้มีลูกจริงๆและได้อยู่เลี้ยงดูกันไปจนตายด้วยเถิด ถึงแม้ว่าน้องจะออกมาพิกลพิการยังไงคุณแม่ก็รับได้นะคะ ก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ได้ให้น้องมาเกิดกับคุณแม่นะคะ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ก็ไม่คาดคิดนะคะ อย่างที่คุณแม่ได้ขอไว้ค่ะ ถึงจะพิกลพิการคุณแม่ก็จะขอรับเลี้ยงนะคะ ก็ปรากฏว่าน้องเขาเกิดมาด้วยอาการพิการอย่างที่ได้เล่าบอกไปนะคะ คือมีอาการกะโหลกศีรษะเล็กนะคะ สมองพัฒนาไม่เต็มที่ เด็กที่เกิดมาด้วยสภาวะอาการแบบนี้ การเจริญเติบโตทางด้านสติปัญญาก็จะไม่เทียบเท่ากับคนปกตินะคะ ทำให้น้องเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้มากค่ะ คุณแม่ก็อาศัยอยู่ในบ้านเก่าๆนะคะ หลังเล็กๆก็ไม่ได้มีเงินมีทองส่งน้องไปเรียนนะคะ หรือส่งน้องไปรักษาค่ะ แล้วอาการของน้องก็คือ ไม่สามารถพูดเหมือนเด็กปกติได้นะคะ แล้วน้องๆแถวๆบ้านก็จะกลั่นแกล้ง น้องเด็กชายคนนี้นะคะ ทำให้น้องเขาต้องวิ่งเข้าป่าบ่อยๆค่ะ โรงเรียนของเขาก็คือในป่านะคะ เขาก็จะวิ่งเข้าไปเล่น แล้วก็บางทีคุณแม่ก็ต้องไปตามกลับบ้านนะคะ เป็นระยะเวลา เป็นระยะทางหลายๆกิโลเมตรเลยล่ะค่ะ ด้วยความที่น้องพูดเหมือนมนุษย์ปกติไม่ได้นะคะ น้องก็จะส่งเสียงแปลกๆ มีเสียงลักษณะคล้ายลิง ประกอบกับรูปร่างหน้าตาของน้องก็เหมือนลิง และยิ่งชอบเข้าไปเล่นในป่า ทุกๆคนก็เลยเรียกน้องเขาว่าไอ้ลิงนะคะ นั่นก็คือที่มาของการถูกบูลลี่ค่ะ ทุกคนก็เห็นเขาเป็นลิงไปหมดนะคะ ก็เลยทำให้น้องเขายิ่งเสียใจนะคะ แล้วก็เข้ากับใครไม่ได้เลยนะคะ คุณแม่ก็ทุกข์เศร้าใจมากเลยนะคะ และแล้ววันหนึ่ง พระเจ้าก็ได้ส่งยูทูบเบอร์นะคะ เข้ามาในหมู่บ้าน ได้เข้ามาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของน้อง แล้วหลังจากนั้นน้องก็ดังเป็นพลุแตกเลยค่ะ ด้วยความที่เขาเกิดมาด้วยความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ แล้วก็ทางยูทูบเบอร์ท่านนั้นก็ได้ตั้งเพจ GoFundMe นะคะ ก็คือหาทุนทรัพย์มาช่วยเหลือน้องและคุณแม่ค่ะ จากนั้นสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของน้องก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ด้วยแรงศรัทธาของผู้คนที่อยากจะช่วยเหลือคุณแม่และน้องค่ะ เพราะว่าน้องเขาถึงว่าจะเหมือนลิง แต่น้องเขามีรอยยิ้มตลอดเวลาเลยนะคะ ส่งผลให้เห็นว่าน้องเขาเป็นคนที่จิตใจดีมากเลยล่ะค่ะ แล้วทางเพจ GoFundMe ก็ได้ใช้เงินพาน้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนที่สอนเด็กพิการนะคะ หลังจากนั้นน้องก็ได้มีพัฒนาการช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสระผมการกินข้าว หรือแม้กระทั่งการเรียนปั่นจักรยานนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีคนซื้อบ้านหลังใหม่ให้คุณแม่และน้องได้อยู่นะคะ คุณแม่ถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยค่ะ และคุณแม่ก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ได้ส่งน้องมาเกิดเป็นลูกของคุณแม่ค่ะ นี่ก็ทำให้เห็นถึงพลังของมวลมนุษยชาตินะคะ ที่มีความเมตตาแก่ผู้ที่เกิดมาแตกต่าง ผู้ที่เกิดมาด้อยกว่า ทำให้เขาได้มีสภาพชีวิตที่ดีขึ้น ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากเลยล่ะค่ะ